สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 15 กันยายน 2565 ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะคะ ขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยค่ะ ค่ะอาจารย์เป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิด พื้นดวงให้ชาวราศีตุลลัคนาตุล ในเรื่องของความรักจะไพ่จะอ่านตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่ใบที่1นะคะ ท่านได้ไพ่3ไม้เท้า ใบที่2ค่ะ Wheel of Fortune ใบที่3 9ดาบ ใบที่4ไพ่เดท ใบที่5 2ดาบ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าไพ่เสียเนี่ย ไพ่เดทเนี่ยมันอาจจะเป็นการจบปัญหาเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้ต้องดูภาพรวมก่อนเนาะไพ่ The Hermit ไพ่3ถ้วย ไพ่ราชาเหรียญแล้วก็ไพ่5เหรียญ อาจารย์ขอดูหลังไพ่นะคะ โอเคค่ะเป็น Page of Cup นะคะ หน้าไพ่นะคะที่ขึ้นแบบนี้นะคะในเรื่องของความรักแน่นอนค่ะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างบอกว่า เจ็บปวดร้าวราน แบบมากๆเลยนะคะสำหรับชาวตุล ลัคนาตุลนะคะ มันเหมือนกับว่าการตัดความสัมพันธ์ที่แบบ ตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยนะคะอาจารย์มองประมาณนั้นเลยนะคะว่าคนของท่านเนี่ย นะคะ แปรผันไปเป็นอื่นนะบอกเลยตอนนี้นะคะเขาแปรผันไปเป็นอื่นไพ่เจ็ดดาบ การทำเยี่ยงโจรนะไพ่ใบนี้คือการลักลอบหรือการกระทำที่มัน ลับหลังเราปิดบังซ่อนเร้นอะไรทุกอย่างนะคะจนกระทั่งท่าน ได้มารู้ความจริงถูกเปิดเผยออกมาท่านรู้สึกบอบช้ำไพ่จะขึ้นแบบนั้นนะบอบช้ำเจ็บปวดมากกับการที่เรามองว่าไพ่ The Hermit คนคนนี้เป็นคนที่ทำตัวดีมาตลอด ไม่มีอะไรบกพร่องเลยคือเขารักเขาดูแลคุณดีโน่นนี่นั่นน่ะ คืออาจารย์มองว่าชาวตุลไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นสำหรับตัวเองมันพังอ่ะชีวิตมันพังนะคะมันพังแบบ มันไม่สามารถกู้กลับมาได้นะคะต่อให้อาจารย์จะเปิดไพ่เป็น Page of Cup เนี่ยอาจารย์มองไพ่ใบเนี้ยมันคือการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ตัวคุณและตัวเขามันเหมือนการเดินจากไปแล้วนะคะก็ต้องพูดตามตรงเนาะ ถ้าถามว่าจะเหลือเป็นความเป็นเพื่อนอาจจะมีค่ะเพราะ Page of Cup เนี่ยบางท่านนะ ถ้าเป็นครอบครัวบางท่านก็อาจจะมีลูกด้วยกัน อันนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้มีปัญหาก็ได้ไม่ถึงขั้นนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ยังมีแบบความสัมพันธ์ในแง่มีลูกด้วยกันอาจจะยังมีความรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นที่เขายังจะต้องดูแลอยู่นะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวท่านเองเนี่ยแน่นอนแหละก็ยังเจ็บปวดอยู่ก็ยังทำใจไม่ได้แต่คนคนนั้น เขาเหมือนเขาตัดไปแล้วจริงๆอาจารย์ก็ต้องพูดความจริงแบบนั้นนะคะส่วนท่านเองเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะกำลังจะวางแผนชีวิตของตัวเองเหมือนกันว่าจะเดินหน้าไปยังไงเพราะท่านไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะไม่เคยคิดเลยโดยเฉพาะถ้าเป็นราศีตุลผู้หญิงก็ค่อนข้างที่จะ น่าเห็นใจมากเพราะว่าชาวตุลจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีกฎเกณฑ์กติกาเป็นไพ่ตาช่างประจำราศีนี้ด้วยแล้วก็ เป็นไพ่ justice นะคะเป็นไพ่กฎเกณฑ์กติกาสังคมความถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นคนตุลเนี่ย ก็จะยึด ในแง่ของความถูกต้องมากที่สุดพอมันเป็นอะไรที่มันผิด ที่ไม่ถูกต้องตามจารีตประเพณีอะไรก็แล้วแต่คุณรับไม่ได้นะคุณรับไม่ได้แล้วเขาเองก็เคยดีมาตลอดไงเขามาเสียในตอนนี้นะคะที่คุณคาดไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าชีวิตคนเราอ่ะมันเหมือนกงล้อเหมือนไพ่ใบนี้แหละค่ะมันมีหมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงนะคะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จังหวะไหนแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ของชีวิตเมื่อจังหวะขาลงเราควรจะทำยังไงนะคะแล้วเวลาขาขึ้นของชีวิตก็ควรที่จะต้องตักตวงผลประโยชน์แบบไหนที่จะรับช่วงที่ดีที่สุดและช่วงที่มันมีปัญหาเราก็ต้องหาทางออกให้ตัวเองให้ได้ นะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็มาเจาะเพิ่มเติมนะในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะคะโอเคค่ะเราจะมาเจาะหน้าไพ่เพิ่มเติมนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ อาจารย์จะเจาะความรู้สึกของชาวตุลก่อนนะคะว่าคุณเป็นยังไงคุณเข้มแข็งขึ้นหรือยังและจะ มี action แบบไหนต่อไปสำหรับตัวท่านเองนะคะ ไพ่อนาคตนะคะ เมื่อกี้จะไพ่เป็นไพ่การอ่านอดีตและคาดการณ์ในอนาคตแต่นี่จะเป็นตัวท่านเลยนะว่าท่านคิดยังไงและจะทำยังไงต่อไป กับเหตุการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ ชาวตุลท่านได้ไพ่สี่ดาบ แน่นอนล่ะเป็นไพ่การนิ่งนะคะ การนิ่งและก็มีไพ่ action ของการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ มีไพ่สองดาบขึ้นมา มีไพ่เจ็ดไม้ แล้วก็มีไพ่ The World โอเคค่ะ อาจารย์มองว่าท่านน่าจะทำใจได้แล้วล่ะ นะคะ ความเจ็บปวด ความโกรธนะคะ ความ ที่ไม่ได้ดั่งใจในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ท่านได้เหมือนกับ เปิดแสงสว่างให้ตัวเองแล้วนะคะ รู้แล้วว่าท่านจะเดินไปทางไหนนะคะไพ่เจ็ดไม้เท้ามันก็คือการฝ่าวงล้อมหรือฝ่า ปัญหาที่มีอยู่ออกไปให้ได้นะคะ และเป็นไพ่ The World เป็นภาพ ผู้หญิงที่ยืนอยู่ ถือคทาในมือ ล้อมไปด้วยวงเขาเรียกว่าเหมือนเป็นลักษณะของ มาลัยดอกไม้อะค่ะ วงล้อนะคะ เพราะฉะนั้นการ control ค่ะ ตัวชาวตุลเนี่ยท่านตัดสินใจได้แล้ว control ตัวเองได้แล้ว รู้แล้วว่าตัวเองจะเดินไปแบบไหน สู้ชีวิตค่ะไพ่แบบนี้ แล้วจะยังไงต่อนะคะ อาจารย์ขอขยายเพิ่มนะ ตัวท่านจะยังไงต่อไปนะคะ หลังจากที่ท่านเข้มแข็งแล้ว แล้วก็สามารถที่อยู่ด้วยตัวท่านเองได้แล้วนะคะ แล้วจะยังไงต่อนะคะ เป็นไพ่ ราชินี โทษทีค่ะ เจ้าหญิงนะคะ Princess of Wands เด็กถือไม้เท้า เจ้าหญิงถือไม้เท้า เป็นไพ่ The Fool โอเคเลย ท่านรู้สึกแบบ อยู่คนเดียวได้ รู้สึกมีความสุขแล้วนะคะ อาจารย์มองไพ่ The Fool คือเป็นอิสระแล้วอ่ะ มีความสุขแล้ว9เหรียญแม้ว่าจะโดดเดี่ยว แม้ว่าจะเหงาบ้างนะคะ ไพ่ สี่ถ้วยนะคะ แต่ไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหม ก็มีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของท่านได้ หรือท่านเองก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เปิดใจกับใครก็ตามที่จะเข้ามา จริงจังจริงใจกับท่านนะ ท่านเปิดใจแล้ว ท่านไม่ เขาเรียกว่าไม่เศร้ามากจนเกินไปแล้วนะคะ แต่ท่านก็ สี่ถ้วยไม่ใช่ว่าจะเปิดรับทุกคนนะ ท่านสกรีนคนพอสมควรเห็นไหมคะ มีคนมายื่นถ้วยให้แต่ท่านก็ยังนั่งนิ่งๆอยู่ ก็แปลว่าท่านใคร่ครวญพิจารณาตัดสินใจที่ค่อนข้าง มีเหตุมีผลมีสติในการเปิดรับคนเข้ามาไม่ใช่ ตัวเองเหงาแล้วอยากจะคุยกับใครก็คุยไม่น่าจะใช่ชาวตุลหรอกค่ะ โอเคเรามาดู คนคนนั้นของชาวตุลมั่งที่เขาเปลี่ยนไปแบบนั้นแล้วชีวิตเขาตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ เพราะบางท่านก็ต้องการทราบแหละว่าคนของตัวเองตอนนี้ ที่เปลี่ยนไปเนี่ยชีวิตเขาดีไหมเขาเป็นยังไง นะคะ เรามาดูคนคนนั้นของชาวตุลนะ เขาเป็นยังไงเขาคิดยังไงอยู่ตอนนี้ ไพ่ห้าถ้วยแปลว่ารู้สึกเสียใจตัดสินใจไปแล้วจะมาเสียใจอะไรล่ะใช่ไหม ราชินีไม้นะคะคงคิดถึงท่านอยู่เหมือนกัน เริ่มเปรียบเทียบระหว่างคนสองคนในใจตัวเองแล้วค่ะเพราะมีราชินีไม้แล้วก็ราชินีถ้วยถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็เปรียบเทียบผู้หญิงสองคน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณก็นึกถึงผู้หญิงคนนั้นเขาเปรียบเทียบผู้ชายสองคนต้องแปลกลับอย่างนั้นนะคะไม่ใช่อาจารย์จะดูไพ่ให้ผู้หญิงคนเดียวอย่างเดียวนะคะดูได้ทั้งชายและหญิงและก็เพศที่สามคือเราต้องมองกลับไปในสถานการณ์ของตัวเอง ถ้าคุณเป็นชาย นะคะคุณก็เปรียบว่า เขากำลังเปรียบเทียบนะคะแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเปรียบเทียบนะ ถ้าเขาเป็นชายเขาก็เปรียบเทียบระหว่างหญิงสองคน แล้วยังไงต่อเขาจะยังไงต่อห้าเหรียญเขารู้สึกแบบ มันทุกข์นะไพ่ใบนี้นะสี่ไม้เท้ารู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจผิดค่ะ นะตอนนี้เหมือนอยากหนีออกมาเลยอะไพ่ห้าเหรียญนะรู้อยากกลับมาหาคุณอะสี่ไม้นะคะตอนนี้นะ แล้วจะยังไงต่อนะคะต้องเปิดเพิ่มนะไพ่ยังไม่เคลียร์นะคะเขาจะทำยังไงต่อไปเนี่ย Wheel of Fortune ขึ้นมาเลย สามเหรียญจะกลับมาคุยกับท่านแน่นอนล่ะชาวตุลเนี่ยคนคนนี้ จะกลับมาคุยกับท่านนะคะ Tower สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนั้นน่ะ นะคะมันพังไปแล้วนี่แหละแต่เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะไพ่หนึ่งไม้ กลับมารักท่านขอความเห็นใจอยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า นะคะเพราะเหมือนตอนนั้นเขาก็ตัดสินใจว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องแล้วเหมือนไม่เห็นคุณอยู่ในสายตาอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้รู้แล้วว่าตัวเองคิดผิดตัดสินใจผิดนะคะ โอเคเรามาดูไพ่สรุปแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ชาวตุลกับคนรักนะคนมีคู่นะคะ อาจารย์ลืมบอกไปหรือเปล่า <laughs> พูดคนมีคู่นะโอเคสรุปค่ะสรุปอนาคต เป็นไพ่6ถ้วยก็เป็นไพ่ Return นะคะ เป็นไพ่The Empress น่าจะให้อภัยกันและแบบนี้ไพ่ The Moon แต่ก็มีความหวาดระแวงอยู่ในหัวใจถึงแม้จะให้อภัยนะคะ Princess of Cup แล้วก็ Princess of Pentacles นะคะ ก็มีการเริ่มต้นกันใหม่นั่นแหละค่ะนะคะ ก็กลับมากันอีกครั้ง การขอคืนดีท่านก็ยังให้โอกาสเขาแต่ลึกๆท่านก็ยังมีความหวาดหวั่นหวาดระแวงแต่ด้วยที่ท่านเองยังรักเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญก็เลยมองว่าการเริ่มต้นที่อาจจะมองว่าท่านยังไม่ได้เต็มร้อยนะคะเพราะเป็นไพ่เพจ ท่านก็เหมือนหวาดระแวงอยู่แต่ก็ยังให้โอกาสนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเริ่มต้นเพื่อที่จะเรียนรู้กันใหม่อะไรประมาณนั้นต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปกว่ามันจะกลับไปอยู่ในสถานการณ์เดิมได้ช่วงที่คุณเคยรักแบบไม่ระมัดระวังหรือไม่ระแวงเขาเลยอ่ะแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ นะคนเราอ่ะความเชื่อมั่นความศรัทธามันหายไปนั่นเองนะคะโอเคเรามาดูคนโสดนะคะ ไพ่เจ็ดไม้ The Moon Strength ไพ่พระสังฆราช ไพ่เก้าถ้วย ขอเพิ่มอีก5ใบเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์วิเคราะห์ทีเดียวเลยนะ3เหรียญ ไพ่ Lover Chariot 5ดาบ ราชาถ้วย โอเคค่ะสำหรับคนโสดปักนี้นะคะคงได้ข่าวดีแหละไพ่ขึ้น Lover นะคะ ไพ่ The Moon นะคะก็จะเป็นสิ่งที่หวาดระแวงหรือ สิ่งที่แบบเหมือนท่านเองก็ไม่ค่อยจะ เชื่อใน ความรักแบบเต็มร้อยนะท่านจะมีความที่ค่อนข้างสงสัยหวาดระแวงกังวลอะไรหลายๆอย่างอยู่ ในเรื่องของความรักใหม่ๆที่จะมีเข้ามาแต่นั่นแหละค่ะ ท่านก็เข้มแข็งแล้วเนาะเจ็ดไม้เท้าพร้อมที่จะเดินหน้า เผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วแต่ก็มีความที่จะระมัดระวังตัวเองมากนะคะ ไพ่Strength พระสังฆราชและ9ถ้วย แล้วท่านก็ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองมีสังคมนะคะไพ่9ถ้วย มีสังคมในการที่จะ เรียนรู้คนอื่นให้โอกาสตัวเองเข้าสังคมเรียนรู้คนอื่นเข้าหาคนอื่น หรือคนอื่นเข้ามาท่านก็ไม่ปฏิเสธนั่นเองแต่ท่านจะใช้เหตุและผลและสติปัญญาของท่านในการสกรีนคนพอสมควรนะคะแต่ไม่ปิดกั้นนะคะไพ่3เหรียญ Lover Chariot พอเราเป็นอย่างนี้มันก็ทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เข้ามานะคะไม่ว่าท่านจะเจอกันในเรื่องของงานก็ได้เรื่องของการเดินทางหรือแม้กระทั่ง5ดาบเป็นสังคมโซเชียลก็ได้ที่พูดคุยท่านอาจจะเจอ ผู้ชายที่เป็นอาชีพทหารตำรวจวิศวกรช่างหรือชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็นชาวกรกฎชาวเมถุนหรือชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หมดนั่นแหละค่ะที่จะเข้ามาแต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะที่เข้ามาในปักนี้อาจารย์มองว่าบุคลิกเขาดูดี นะคะดูแบบ เขาเรียกว่าดูเท่นะคะไพ่ชายอดูอาจจะเข้ามา อาจารย์มองว่า 2-3 คนเข้ามาคุยก่อนนะคะ คนหนึ่งอาจจะดูเรียบร้อยสุขุมอีกคนหนึ่งจะดูห้าวๆลุยๆ อีกคนหนึ่งก็ดูจะเหมือนจะ ค่อนข้างเชื่อมั่นตัวเองสูงและอายุน้อยกว่าคุณก็มีอายุมากกว่าคุณก็มี มันจะต้องอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องเลือกนั่นแหละค่ะ3เหรียญ Lover เพราะไม่ได้เข้ามาแค่หนึ่งเข้ามาที2 3เลยนะคะที่จะให้คนโสด ได้มีช้อยในการเลือกอาจารย์มองว่าดีค่ะเพราะเราควรที่จะต้องมีโอกาสในการเลือกเพื่อเปรียบเทียบว่าใครดีกว่ากันใครที่มีความคิด นะคะคล้ายคลึงกับท่านแล้วเข้ากันได้นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นปักนี้จึงเป็นแค่การเรียนรู้กับคนที่เข้ามาแค่นั้นยังไม่ได้บอกว่า เป็นความรักไปเลยทันทีนะอาจารย์ยังไม่ได้พูดขนาดนั้นนะคะถ้าไพ่ขึ้นประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นก็เปิดใจคุยไปก่อนเรียนรู้กันไปนะคะภายใน15วันยังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะขอไพ่ เป็นไพ่สรุปแล้วก็เป็นไพ่คำแนะนำจากไพ่ Romance Angel สำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่บอกว่า this could be the one children ถ้าแปลจากหน้าไพ่ไพ่เด็กเนี่ยมันก็เหมือนไพ่เพจของ ไพ่ทาโร่นั่นนะคะก็คือการเริ่มต้นที่สดใสก็ได้ หรือจะเป็นความรักต่างวัยที่เข้ามาที่จะทำให้คุณ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นรักใหม่ๆแล้วมีโอกาสที่จะได้เลือกคนที่ถูกใจว่าคนนี้ใช่เลยนะคะ this could be the one นะเลือกแล้วคนนี้แหละใช่เลยนะคะก็จะประมาณนั้นเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณต้องรู้แหละค่ะว่าคนนั้นจะให้อารมณ์กับคุณมากมายที่จะเข้ามานะคะขอไพ่เติมเต็มนะคะ ไพ่เติมเต็มเติมใจนะคะไพ่ออราโค สำหรับชาวตุลค่ะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ แอบแฝงค่ะ ข้อความบอกว่าใครบางคนกำลังมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกับคุณมากกว่าสิ่งที่เขาแสดงออกค่ะ นี่ไง มีคนเข้ามาจีบแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึก ทั้งหมดที่เขามีต่อคุณเพราะฉะนั้นจึงเป็นการเรียนรู้กันที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไป หรือนะคะใครที่มีปัญหากันนะคะก็ต้องพยายาม ล้วงข้อมูลลึกๆของเขาออกมาให้ได้เขาอาจจะมีอะไรที่แอบแฝงที่แอบแบบรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นมากขึ้นแต่ยังไม่กล้าเปิดออกทั้งหมดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาเปิดใจทั้งหมด ชาวตุลก็ต้องมีวิธีการที่จะทำให้เขาเปิดได้อยู่แล้วแหละอาจารย์ว่าลองดูนะคะคนข้างกายคุณตอนนี้ถ้าเขากลับมาดีกับคุณเขาก็มีอะไรที่รู้สึกว่าเขากลับมารักคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะขอให้โชคดีและสมหวังในรักกันทุกท่านเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ